ในสภาพแวดล้อมมีสิ่งชีวิตหลายอย่าง อยู่รวมกันมากมายพึ่งพากันทุกอย่างกลายเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต นั่นเอง ระบบนิเวศนั้น คือโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งต่างๆอีกมากมาย ระบบนิเวศมี สามประเภทคือระบบอิสระระบบปิดและระบบเปิด ในระบบเปิดมีสองระบบ ระบบนิเวศธรรมชาติมีระบบนิเวศ ภาคพื้นดินและพื้นน้ำระบบสร้างเสริมมีสองระบบ ระบบกึ่งธรรมชาติระบบนิเวศเมือง และอุตสาหกรรมและองค์ประกอบระบบนิเวศมีอยู่สององค์ประกอบองค์ประกอบที่มีชีวิตได้แก่ผู้บริโภคผู้ผลิตและย่อยสลาย และองค์ประกอบไม่มีชีวิต ได้แก่มีลักษณะทางกายภาพและเคมี ปัจจัยทางชีวภาพ ได้แก่ภาวะ พึ่งได้ประโยชน์ร่วมกันภาวะ เกื้อกูลกัน ภาวะละเยื่อปรสิต มีการย่อยสลายภาวะการสร้างสารยับยั้งการเจริญ และภาวะทางกายภาพ ได้แก่แสงอุณหภูมิและธาตุและความชื้นและนี่คือปัจจัย